สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูโยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ในบทที่ 9 นะคะ เรื่องครื้นเครงเพลงพื้นบ้านนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ คุณครูโยจะมาสอนในเรื่องของการเติมคำและประโยชน์ของสื่อนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายของคำก่อนนั่นเองนะคะ คำแรกนะคะ แก้เคล็ดนะคะ ก็คือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ที่เชื่อกันว่าเป็นวิธีปัดเป่าหรือป้องกันภัยหรือเหตุร้ายที่จะมีมานั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะ โฆษกนะคะคำนี้อ่านว่าโฆษกนะคะ หมายความว่าผู้ประกาศหรือว่าผู้โฆษณานั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะอ่านว่าชวัดเฉวียนนั่นเองนะคะ ก็คืออาการที่บินวนเวียนไปมาอย่างผาดโผนนะคะ เช่น บินชวัดเฉวียน เล่นเร็วอย่างผาดโผนนะคะ เช่น ขับรถอย่างชวัดเฉวียนนั่นเองค่ะคำต่อมานะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียน เก่งมากนะคะคำนี้อ่านว่าฉันทลักษณ์นั่นเองค่ะ ก็คือลักษณะแบบแผนคำประพันธ์นะคะ ประเภทร้อยกรองนั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียน เก่งมากนะคะคำนี้อ่านว่านักขัตฤกษ์นั่นเองค่ะ หมายความว่าฤกษ์ที่ขึ้นกับการโคจรของดวงจันทร์ว่าผ่านดาวนักษัตรหมู่ใดหมู่หนึ่งใน 27 หมู่นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไว้เรียกงานที่จัดขึ้นตามนักขัตฤกษ์ว่างานนักขัตฤกษ์นั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ ก็คืออ่านว่าปฏิภาคนั่นเองนะคะ หมายความว่าเป็นการกล่าวโต้ตอบนะคะ กล่าวตอบนะหรือว่าการพูดโต้ตอบนั่นเองค่ะคำต่อมานะคะคำนี้อ่านว่าปฏิภาณนั่นเองค่ะ หมายความว่าชาวนะคะ ชาวอันนี้หมายถึงชาวปัญญานะคะ ในการกล่าวแก้หรือว่าโต้ตอบนะคะ เป็นต้น โต้ตอบแบบฉับพลันทันทีนะคะ แบบว่ามีปฏิภาณไหวพริบนั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าพิมานนะคะ หมายความว่าวิมานที่อยู่หรือว่าที่ประทับนะคะของเทวดานั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะคำว่ามโหตนะคะ ก็คือสิ่งประดิษฐ์นะคะที่ตัดจากกระดาษสีต่างๆนะคะ เมื่อคลี่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นพวงระย้าคล้ายกับโคมไฟที่เราเห็นกันตามงานนะคะงานบุญประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะคำว่าไมโครโฟนนะคะก็คือเครื่องที่ใช้สำหรับขยายเสียงให้ชัดขึ้นนั่นเองนะคะโอเค ทีนี้นะคะหลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของคำแล้วก็ความหมายไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะลองไปทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาพร้อมๆกันเลยค่ะ ในข้อที่4นะคะเขาบอกว่าเขียนคำนะคะให้ตรงกับความหมายในวงเล็บนะคะอย่างเช่นนี้นะคะมีคำว่างานรื่นเริงตามธรรมเนียมฤดูกาลนะคะมาดูกันนะคะเขาบอกว่า เพลงพื้นบ้านมีหลายอย่างซึ่งในภาคกลางร้องเล่นกันในสายน้ำในไร่นาหรืองานเทศกาลจุดๆๆนะคะทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะเราบอกว่าคำและความหมายเนี่ยที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่เนี้ยความหมายอันเนี้ยมันตรงกับคำใดนะคะก็คืองานที่เป็นตามธรรมเนียมตามฤดูกาลเนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ งานเทศกาลงาน นักอะไรคะ นักขัตฤกษ์นั่นเองค่ะ เก่งมากนะคะคำต่อมาค่ะ เพลงพื้นบ้านจัดเป็นเพลงจุดๆๆเพลงพื้นบ้านจัดเป็นเพลงอะไรคะ เขาให้ความหมายมาว่ากล่าวโต้ตอบการพูดโต้ตอบเหมือนผ่านไปแวบๆเลยนะคะมีการกล่าวโต้ตอบพูดโต้ตอบนะคะก็คือเพลงอะไรคะปฏิภาคนั่นเองนะคะเก่งมากค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ ปฏิภาคนะคะ มีจุดๆๆเขาบอกว่าความหมายคือตำราว่าด้วยคำประพันธ์เป็นกลอนหัวเดียวนะคะอะไรที่มันเกี่ยวกับคำประพันธ์นะคะ เราก็จะต้องใช้คำนี้เลยก็คือลักษณะแบบแผนคำประพันธ์นี่นะคะก็คือคำว่าฉันทลักษณ์นั่นเองนะคะโอเคเราก็ใส่ลงไปเลยว่ามีฉันทลักษณ์นะคะ เป็นกลอนหัวเดียวผู้ที่เล่นเพลงพื้นบ้านผู้ที่เล่นเพลงพื้นบ้านได้มักมี เขาบอกว่าชาววัยในการกล่าวแก้หรือโต้ตอบได้ฉับพลันทันทีไปดูซิคำที่คุณครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้คือคำใดนะคะอ่านข้อนี้นักเรียนลองทำเองนะคะ และจุดๆปัญญาไวรู้เท่าทันในการร้องโต้ตอบแบบฉับพลันทันทีทันใดสองคำนี้นะคะไม่ยากนะคะเพียงแค่นักเรียนย้อนกลับไปต้นคลิปนะคะแล้วก็ดูอ่านเพิ่มเติมความหมายที่เราได้เรียนรู้กันไปสักครู่นี้นะคะโดย2ข้อนี้นะคะนักเรียนลองทำเองนะคะ โอเคต่อมานะคะ ทีนี้นะคะเรามาเรียนรู้ในเรื่องของสื่อต่างๆนะคะสื่อเนี่ยก็จะมีอยู่3ประเภทนะคะคือสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะสื่อที่เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนและก็สื่อที่เป็นภูมิปัญญานะคะเรามาเรียนรู้นะคะสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะก็คือสื่อที่บันทึกสารสนเทศนะคะด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะโดยการใช้อุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย บันทึกนะคะเช่นใช้โทรศัพท์ใช้คอมพิวเตอร์ใช้ iPad เป็นต้นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ สื่อที่เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนนะคะ ก็จะเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ และประสบการณ์นะคะ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะคะ ตามอัธยาศัย เช่น ห้องสมุดชุมชนนะคะ พิพิธภัณฑ์นะคะ ห้องประวัติศาสตร์นะคะ หรือว่าอย่างวัดเนี่ย วัดบางหลวงของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนเหมือนกันนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เป็นต้นนั่นเองนะคะ อย่างตลาดบางหลวงของเราก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ สื่อที่เป็นภูมิปัญญานะคะ ก็คือองค์ความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่สั่งสมนะคะ สืบทอดกันมาไปยังคนรุ่นใหม่นะคะ ตกทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ เช่น ในเรื่องของอาหาร ประเพณี วัฒนธรรม หรือว่าศิลปะ หรือแม้กระทั่งวิถีชีวิตนะคะ ก็ถือว่าเป็น ภูมิปัญญานะคะ เป็นสื่อของภูมิปัญญานะคะ อย่างเช่น ชาวบางหลวงของเราเนี่ยมีวิถีชีวิตที่อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตเนี่ยก็ถูก ตกทอดนะคะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมมาอย่างรุ่นลูกรุ่นหลานนั่นเองค่ะ โอเค หลังจากที่เราเรียนรู้ไปแล้วนะคะ ในเรื่องสื่อต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เขาบอกว่าเขียนสื่อต่างๆนะคะ ที่มีรอบตัวเราและบอกประโยชน์ที่นักเรียนได้รับจากสื่อนั้นนะคะ โอเค ข้อแรกนะคะ สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้ มีอะไรบ้างคะ ที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็จะมีอะไรคะ คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ มีคอมพิวเตอร์ มีอะไรคะ มีโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีอะไรคะ มี iPad นั่นเองค่ะ อ๋อ เก่งมากนะคะ ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรคะ ทำให้ทำไมคะ สามารถ สืบค้นข้อมูลข่าวสาร ต่างๆ ได้ทำไมคะ สะดวก รวดเร็ว และทำไมคะ สามารถสืบค้น ได้ทุกที่ทุก เวลา โอเคนะคะ อันนี้ข้อแรกนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูประมาณนี้นะคะ ส่วนข้ออื่นๆนะคะ อีก2ข้อนะคะ ก็คือสื่อที่เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนนะคะ แล้วก็สื่อภูมิปัญญานะคะ นักเรียนก็ตอบมาว่าสื่อแหล่งเรียนรู้ชุมชนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ และนักเรียนเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ สื่อที่เป็นภูมิปัญญานะคะ มีอะไรบ้างที่คุณครูได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ และนักเรียนเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันสื่อที่เป็นภูมิปัญญาเมื่อสักครู่นี้คุณครูยกตัวอย่างเช่นมีอะไรคะวิอะไรคะ วิถีชีวิตนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ นักเรียนก็เขียนมาได้เลยนะคะ หลายๆอันนะคะ แล้วก็นักเรียนบอกว่าได้รับประโยชน์อย่างไรนะคะ เช่นได้เรียนรู้การใช้ชีวิตของคนในชุมชน ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตของคนสมัยก่อนอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ นี่ก็สามารถเขียนมาได้เลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ขอแค่เป็นความเข้าใจของนักเรียนแล้วก็ฝึกทำเองนั่นเองค่ะ คุณครูก็ภูมิใจแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ นักเรียนคิดว่าสื่อประเภทไหนที่เหมาะสมกับนักเรียน และบอกประโยชน์การใช้สื่อนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูบอกว่าสื่อนะคะ นักเรียนก็บอกว่าสื่อที่เหมาะสมกับฉันคือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์ ประโยชน์ที่ได้รับคือทำให้สามารถเรียนออนไลน์ ได้สะดวกมากขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิด-19 นี้
นักเรียนคิดว่าสื่อประเภทไหนที่เหมาะสมกับนักเรียน และบอกประโยชน์ว่า ประโยชน์ของการใช้สื่อนั้นนะคะ เช่น สื่อที่เหมาะสมกับฉันคือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์ ประโยชน์ที่ได้รับคือทำให้สามารถเรียนออนไลน์ได้สะดวกมากขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิด-19 นี้นะคะ นักเรียนนะคะก็สามารถเขียนลงมาได้เลยตามความเข้าใจนะคะว่าสื่อประเภทไหนนะคะที่เหมาะสมกับนักเรียน หรือว่านักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าสื่อที่เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนเนี่ยเหมาะสมกับฉันมากกว่า เพราะว่าฉันชอบที่จะเรียนรู้จากภูมิปัญญาหรือว่าสิ่งที่อยู่ในชุมชนนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับคือทำให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งชุมชนมากขึ้น สถานที่ต่างๆมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นก็ได้นะคะ สามารถ ใส่ความคิดเห็นของนักเรียนลงมาได้เลยนะคะ
ต่อมานะคะ ก็ข้อที่ 4 นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ คัดบทเพลงพวงมาลัยนะคะ ด้วยตัวหวัดแกมบรรจงนะคะ ก็คือนักเรียน แต่ว่านักเรียนเนี่ยสามารถคัดหัวกลมตัวบรรจงครึ่งบรรทัดได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่ถนัดในการคัดตัวหัวหวัดแกมบรรจงนะคะ นักเรียนนะคะก็สามารถที่จะตีเส้นแบบนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้อย่างที่คุณครูอย่างตัวอย่างที่คุณครูให้ดูเลยนะคะ เพื่อที่ว่านักเรียนจะสามารถเขียนได้ครึ่งบรรทัดได้อย่างสวยงามมากขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อตีเส้นบรรทัดครึ่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถคัดลงไปได้เลยนะคะ ในบรรทัดแรกนะคะ นักเรียนก็เขียนย่อหน้าเข้ามาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าบรรทัดถัดไปเนี่ยนักเรียนก็ค่อยๆเขียนชิดทางซ้ายนะคะ ให้ตรงแบบนี้ดังตัวอย่างที่คุณครูมีให้เลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับความหมายของคำแล้วก็ประเภทของสื่อแล้วก็ประโยชน์ของการใช้สื่อนะคะคุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะไปปรับใช้ในการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะแล้วก็นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูโยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย